มาครับกินข้าวด้วยกันครับวันนี้ก็มีเมนูนี้ครับ ปลานิลทอดครับ น้ำพริกปลาทูครับ ที่จะขาดใช้ไม่ได้เลยคือ น้ำพริกตาแดง แล้วก็มีผักต้มเป็นข้าวโพดอ่อนต้มนะครับ แล้วก็มีเป็นแกงป่าหมูใส่บวบ กับข้าวสวยร้อนๆครับตอนตักใหม่ๆครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ร้อนอีกเหมือนเดิมครับ มาครับมาครับ กินข้าวด้วยกันครับ อร่อยอร่อยด้วยกันเลยครับ อร่อยอร่อย มาครับกินข้าวด้วยกัน แซ่บๆเลย ปลาทอดตัวใหญ่ใหญ่
วันนี้ต้มวันนี้
จะออกทีได้เล่หน่อย
เราเบื่อกระตุก
ข้าวโพดอ่อน เข้ามายังไงก็ต้มอย่างนั้นคนต้มก็แน่นอน
ไม่บอกว่าที
คนกินจะกินเนี่ย มากินข้าวด้วยกัน แซ่บๆ กับข้าวแบบ บ้านๆเรา จะไปกินเนื้อกินหมูหายาก ไม่มีตังค์ซื้อเขา วิธีชาวบ้านเราก็ต้องกินแบบเนี้ย แบบบ้านๆ มีผักมีน้ำพริกก็กินป้าอร่อย
โอ้ยหนูก็เพิ่งกินจ้าถามว่า
อื้อหือ
เพิ่งลาบเมื่อวานนี้ เพิ่งลาบไป
กินผักกินน้ำพริก
อันนี้ก็ลาบให้ลูก
ทอดปลา แซ่บ
กินทอดปลามั่ง จะได้ฉลาด ลูกบอกว่าเดี๋ยวจะได้ฉลาด ตอนนี้กินลาบ
แกงปลา แกงปลาหมู คนญี่ปุ่นเขาทอดเนี่ยก็ทอดกรอบทั้งก้างโอ้โหกิน น่าอร่อย